สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนกันวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ เรายังใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะ เป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เด็กๆ อย่าทำหายนะลูกนะ หรือถ้ามันชำรุดเสียหายอย่างไรนะคะ เด็กๆ รบกวนช่วยซ่อมแซมให้เป็นเหมือนเดิมด้วยนะคะลูก ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเรื่องใหม่นะคะครูบุ้งขอกลับไปดูแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 48 ก่อนนะคะ เปิดหน้า 48 เลยทำข้อ 2 ใหญ่พร้อมกันเลยนะคะ หน้า 48 จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ก็คือให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะลูกนะ โจทย์บอกว่าฟ้าและฝนมีส่วนสูงต่างกัน 17 เซนติเมตร ถ้าฟ้าสูง 154 เซนติเมตร และสูงกว่าฝน ฝนสูงกี่เซนติเมตรนะคะ สำหรับโจทย์กำหนดให้ก็คือฟ้าและฝนมีส่วนสูงต่างกัน 17 เซนติเมตรนะคะ ถ้าฟ้าสูง 154 เซนติเมตร และสูงกว่าฝนด้วยนะคะลูกโจทย์ถามว่าฝนสูงกี่เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เราใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะลูก เราใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะลูกก็คือ 154 นะคะ 154 บวก 17 ไม่ใช่นะคะ 154 ลบ 17 ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะลูกครูบุ้งพูดผิดอีกแล้วนะคะประโยคสัญลักษณ์คือ 154 ลบ 17 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้ประโยคสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะทำไมถึงเอา 154 ตั้งนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าฟ้าสูง 154 เซนติเมตรเนี่ยแล้วสูงกว่าฝนด้วย ใช่ไหมลูก สูงกว่าฝน สูงกว่าฝน 17 เซนติเมตร เราถึงจะรู้ว่าฝนสูงกี่เซนติเมตรนะคะ เราไปเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ ฟ้าสูง 154 เซนติเมตรนะคะ ลบด้วย ฟ้าสูงกว่าฝนนะคะ ลบด้วย 17 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ตรงตัวลบ 1 ขีดด้วยนะคะ 1 เส้นนะลูกนะ ฝนสูงนะคะ อันนี้คือคำถามนะคะ เรามาตอบคำถามกันเลยว่าฝนสูงเท่าไหร่นะคะ เรามาคิดกันเลยนะลูกช่วยกันคิดนะคะ 154 ลบ 17 นะคะ 4 ลบ 7 ได้ไหมคะไม่ได้เนาะ จะต้องไปกระจายที่หลัก 10 มานะคะ หลัก 10 เหลือ 4 นะคะ อันนี้ 10 บวก 4 เป็น 14 นะลูกนะ 7 ลบ 14 เหลือเท่าไหร่คะ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 ตรงนี้เหลือ 7 นะคะ คำตอบเหลือ 7 ตรงหลักหน่วยนะคะ40 ลบ 1 10 เหลือ 30 นะคะ ใส่เลข 3 ตรงหลัก 10 100 ลบ 0 100 นะคะ ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นฝนสูง 137 เซนติเมตรนะคะ เวลาตอบ นะคะลูกตอบว่าฝนสูง100เท่าไหร่เอ่ย37นะคะ137เซนติเมตรโอ้ เสียใจมากลายมือไม่สวย สู้เด็กๆก็ไม่ได้นะคะเอาใหม่นะ100ลูกนะคะเลข1ไทย37นะคะเลข3ไทยนะคะ แล้วก็เลข7ไทยด้วยแบบนี้137เซนติเมตรค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอทบทวนบทเรียนก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนหัวข้อใหม่เนาะ นักเรียนนะคะอันนี้เป็นภาพนะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะมีกระเป๋าแบบ A แบบ B แบบ C แบบ D แบบ E แบบ F แบบ G และแบบ H นะคะ นี่เลยตามราคาตามนี้เลยนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะที่เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ2ขั้นตอนใช่ไหมคะจำได้ไหมลูกเดี๋ยววันนี้นะคะครูบุ้มขอทบทวนเรื่องนี้ก่อนนะคะโดยจะใช้โจทย์ปัญหาแบบนี้นะคะในการทบทวนบทเรียนนะคะเริ่มกันเลยเนาะ คุณตามีเงิน 1,000 บาทนะคะต้องการซื้อกระเป๋าไปฝากหลานฝาแฝดคนละใบ ฝาแฝดก็มีกี่คน2คนนะคะส่วนใหญ่มี2คนนะคะตามรูปนี้เลยนะคะโดยเลือกแบบ B ค่ะ เลือกแบบ B เหมือนกันนะคะคุณตาจะเหลือเงินกี่บาทนะเราไปดูกันเลยนะ โจทย์ถามอะไรคะข้อนี้โจทย์ถามว่าคุณตาเหลือเงินกี่บาทนะคะ โจทย์บอกอะไรบ้างข้อนี้โจทย์บอกว่าคุณตามีเงิน 1,000 บาทนะคะต้องการซื้อกระเป๋าไปฝากหลานฝาแฝดคนละใบโดยเลือกแบบ B เหมือนกันนะคะ มาดูข้อ3นะคะข้อ3เขาถามว่ากระเป๋าแบบ B เนี่ยราคาใบละเท่าไหร่นะคะใบละกี่บาท นะคะกระเป๋าแบบ B ราคาใบละ440 บาทนะคะลูก อันนี้วิเคราะห์ข้อที่3แล้วนะ เรามาวิเคราะห์กันต่อข้อที่4เลยนะคะเขาถามว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะจากข้อนี้ นะคะเด็กๆลองดูนะเราจะใช้การลบออกจาก 1,000 ทีละจำนวนนะคะจะได้เป็น 1,000 ลบ440 ลบ440 นะคะเอ๊ะทำไมมี 442 ครั้งเลยนักเรียนดูจากโจทย์นะคะคุณตามีเงิน 1,000 บาทต้องการซื้อกระเป๋าไปฝากหลานฝาแฝดคนละใบนะคะ โดยเลือกแบบ B เหมือนกันนะคะฝาแฝดในข้อนี้มีอยู่2คนนะลูกนะก็เลยต้องซื้อคนละใบนะคะก็คือมี 442 ครั้งแบบนี้นะคะหรือเราจะหาราคาของกระเป๋าทั้งหมดก่อนนะคะแล้วจึงนำไปลบออกจาก 1,000 ดังนี้เลยนะคะก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ 1,000 ลบวงเล็บ 440 บวก 440 แบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วใช่ไหมลูกประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็เป็นดังนี้เลยนะคะก็คือ 1,000 ลบ440 ลบ440 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะหรือ 1,000 ลบด้วยวงเล็บนะคะ440 บวก440 แบบนี้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะคำตอบของข้อนี้เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ คำตอบของข้อนี้นะคะจะได้เป็น120นะคะ120คุณตาจะเหลือเงินกี่บาทคะจะเหลือเงิน120 บาทใช่ไหมคะโอเค ทีนี้เรามาดูนะคะการตรวจสอบความถูกต้องของประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองแบบเลยนะคะเรามาดูแบบแรกเลยนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 1,000 ลบ440 ลบ440 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะดูขั้นที่1นะคะขั้นที่1 1,000 ลบ440 ได้เท่ากับ560นะคะทีนี้ยังไม่หมดนะลูกนะมาดูขั้นที่2คือเอา560นะคะลบ440 อีกทีหนึ่งนะคะจะเหลือเท่ากับ120ดังนั้น 1,000 ลบ440 ลบ440 เท่ากับ120นะคะ มาดูอีกแบบหนึ่งนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ 1,000 ลบด้วยวงเล็บ440 บวก440 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะเรามาดูขั้นที่1เลยนะคะก็คือต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมลูกเอา440 บวก440นะคะข้อนี้ได้เท่ากับ880และขั้นที่2นะคะ1,000นำมาลบ880 จะได้เท่ากับ120 บาทแบบนี้นะคะดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ว่า 1,000 ลบวงเล็บ440 บวก440 เท่ากับ120 แบบนี้ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะสังเกตว่านะคะการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาลักษณะนี้นะลูกนะเราสามารถใช้วิธีการหาคำตอบได้ทั้งสองแบบซึ่งจะได้คำตอบเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อเลยนะคะ120 ที่เป็นคำตอบที่ได้มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ120 ที่ได้มานะคะถูกต้องนะคะเราเมื่อนำราคากระเป๋าทั้งสองใบมารวมกับเงินที่เหลือนี่ก็จะได้เป็น440 บวก440 บวกกับ120 จะได้เท่ากับ 1,000 พอดีเลยซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ที่ให้มานะคะ เรามาสรุปคำตอบจากโจทย์ปัญหาที่ว่าคุณตามีเงิน 1,000 บาทต้องการซื้อกระเป๋าไปฝากหลานฝาแฝดคนละใบนะคะโดยเลือกแบบ B เหมือนกันนะคะคุณตาจะมีเงินเหลือกี่บาทนะคะเรามาสรุปคำตอบได้ดังนี้ก็คือคุณตามีเงินเหลือ120 บาทนั่นเองค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อยู่นะคะเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะเด็กๆคะการสร้างโจทย์ปัญหานะคะไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ประโยคสัญลักษณ์อย่างเดียวนะคะอย่างที่บอกว่าอาจจะมีเป็นรูปภาพนะคะหรือเป็นข้อความก็ได้นะคะลูก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะครูบุ้งขอยกตัวอย่างเป็นรูปภาพก่อนนะคะแล้วค่อยไปดูประโยคสัญลักษณ์กันนะลูกนะ ทีนี้ดูนะคะเงินออมของเด็กๆนะคะ มีขิงมีอุมีแดงมีหยกนะคะขิงมีเงินออม921บาทนะคะอุมีเงินออม446บาท แดงมีเงินออม608บาทนะคะและหยกมีเงินออม385บาทนะคะทีนี้เราไปดูกันเลย สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์แรกนะคะข้อ1เลยเอา446บวก385เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า446กับ385เนี่ยเป็นเงินออมของใครนะคะ จากภาพนักเรียนทราบอะไรบ้างคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราทราบเงินออมของเด็กแต่ละคนนะคะลูก ต่อเลยนะคะเด็กแต่ละคนมีเงินออมเท่าไหร่คะอย่างที่ครูบุ้งบอกไปนะคะว่าขิงมีเงินออม921บาทอุมีเงินออม446บาทแดงมีเงินออม608บาทและหยกมีเงินออม385บาทนะคะ เรามาดูนะคะประโยคสัญลักษณ์446บวก385นะคะจำนวนในประโยคสัญลักษณ์นะคะเกี่ยวข้องกับภาพอย่างไรคะ เกี่ยวข้องกับภาพดังนี้เลยนะคะก็คือ446นะคะเป็นเงินออมของอุนะคะและ385เป็นเงินออมของหยกนั่นเองค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่ว่านะคะ446บวก385เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียนดูภาพข้างต้นแล้วนะคะให้ช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาเลยค่ะ โจทย์ปัญหาที่ได้ในวันนี้นะคะก็ซึ่งอาจจะใช้ได้ว่านะคะอุมีเงินออม446บาท หยกมีเงินออม385บาทอุและหยกมีเงินออมรวมกันกี่บาทเราใช้เป็นโจทย์แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นการบวกนะลูกนะ จากโจทย์ปัญหาที่ว่าอุมีเงินออม446บาทหยกมีเงินออม385บาทนะคะอุและหยกมีเงินออมรวมกันกี่บาทเรามาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันเลยนะลูกนะ ข้อแรกเลยนะคะโจทย์ถามอะไรคะข้อนี้โจทย์ถามว่าอุและหยกมีเงินออมรวมกันกี่บาทนะคะ เรามาวิเคราะห์ต่อกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ โจทย์บอกอะไรบ้าง ข้อนี้โจทย์บอกว่าอุมีเงินออม 446 บาทนะคะ หยกมีเงินออม 385 บาทค่ะ เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการบวกใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นหาคำตอบได้เท่าไหร่คะข้อนี้ คำตอบคือ 831 บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ให้สร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ 446 ลบ 385 ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ 446 ลบ 385 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ดูภาพข้างต้นแล้วให้นักเรียนช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาเลยค่ะ โจทย์ปัญหาที่ได้จากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ซึ่งอาจจะได้ว่าอุมีเงินออม 446 บาท หยกมีเงินออม 385 บาทนะคะ หยกมีเงินออมน้อยกว่าอุกี่บาทก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะลูกนะ เรามาดูนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันเลยนะคะ ข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรคะนักเรียน โจทย์ถามว่านะคะหยกมีเงินออมน้อยกว่าอุกี่บาทนะคะ ข้อนี้โจทย์บอกอะไรบ้างคะ โจทย์บอกว่าอุมีเงินออม 446 บาท หยกมีเงินออม 385 บาทนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนักเรียนมานะคะ เราหาคำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่คะลูก ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการลบใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์เขาก็ให้มาว่าเป็นการลบ เพราะฉะนั้นหาคำตอบได้เท่าไหร่คะ 446 ลบ 385 เท่ากับ 61 บาทนะคะ เรามาสรุปกันง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยต้องมีส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยโจทย์ที่สร้างต้องมีความเป็นไปได้ทั้งบริบทของโจทย์และจำนวนที่ใช้สร้างโจทย์ด้วยนะคะลูกที่สำคัญเลย สำหรับวันนี้นะคะครูบุ้งยังไม่มีการบ้านให้นะคะ มีแต่แบบฝึกหัดนะลูกนะ และเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาลุ้นกันว่าจะมีแบบเป็นแบบฝึกหัดหรือการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนมากๆเลยที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ หวังว่านักเรียนจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาต่อการสร้างโจทย์ปัญหากันอีกนะคะมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างให้นักเรียนดูเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ